แฮร์รี่ เคนเตรียมสแกนข้อเท้าขวา ก่อนเจอสหรัฐอเมริกาศุกร์นี้ แฮร์รี่ เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษ เตรียมเข้ารับการสแกนข้อเท้าขวา หลังได้รับบาดเจ็บจากเกมนัดแรกของกลุ่ม B ที่อังกฤษถล่มอิหร่าน 6-2 ในศึกฟุตบอลโลก 2022 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา จากรายงาน แฮร์รี่ เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษ จะต้องเข้ารับการสแกนในวันนี้อีกครั้ง โดยเป็นอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซึ่งต้องรอเช็คว่าความรุนแรงมากน้อยเพียงใด โดยผลงานที่ผ่านมาของเคนทำได้ 51 ประตูจากการลงสนาม 76 นัดให้กับทีมชาติอังกฤษ และยังทำผลงานที่โดดเด่นตั้งแต่นัดแรกในศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ด้วย ด้านแกเรต เซาเกต นายใหญ่ทีมชาติอังกฤษ ที่ออกมาลุ้นว่าผลการสแกนของเคนนั้นจะไม่รุนแรงมาก ซึ่งตอนนี้พวกเขาจะเตรียมทีมสำหรับเกมนัดที่ 2 ในรอบแบ่งกลุ่ม ที่จะพบกับสหรัฐอเมริกาในวันศุกร์นี้